การปรากฏตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติกับการประเดิมเวทีฐานเสียงครั้งแรกที่จังหวัดชุมพรเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะดุเดือดเหมือนในช่วงสวมหมวกการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ซึ่งการปราศัยครั้งนั้นก็มีแกนนำพรรคหลายคนมาร่วมให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ในฐานะนักการเมืองหน้าใหม่ต่อการปราศัยในพื้นที่เป้าหมายการเลือกตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะต้องยอมรับว่าในพื้นที่ภาคใต้คือฐานเสียงสำคัญที่ต้องแย่งชิงเก้าอี้สสกับพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค เพราะหากย้อนไปที่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นถึงแม้ภาพรวมจะสู้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้แต่จากกระแสของพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ทำให้คว้าเก้าอี้สสภาคใต้มาได้ถึง สิบสาม ที่นั่งส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้มา ยี่สิบสอง ที่นั่งแต่หลายฝ่ายก็ประเมินว่าสนามภาคใต้ยุคนั้นประชาธิปัตย์กำลังอยู่ในสถานการณ์สั่นคลอนเนื่องจากไม่เคยเสียเก้าอี้สสให้กับคู่แข่งทางการเมืองมากเท่านี้มาก่อน จึงไม่แปลกที่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งมีอดีตสสประชาธิปัตย์อยู่หลายคนจะผลักดันชื่อพลเอกประยุทธ์กลับมานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกสมัยโดยมีเป้าหมายท้าชิงเก้าอี้สสภาคใต้กับพรรคประชาธิปัตย์ เพราะหากถอดรหัสจากคำปราศัยของพลเอกประยุทธ์ที่จังหวัดชุมพรก็เป็นกลยุทธ์ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาภาคใต้โดยมีชุมพรเป็นประตูบานแรกโดยเฉพาะการก่อสร้างรถไฟรางคู่ซึ่งถือว่าตรงใจการเดินทางของคนแดนใต้ขณะเดียวกันสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยืนยันจะสานต่อโครงการรัฐซึ่งเน้นไปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นช่วงเดียวกับที่พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณชิงประกาศเพิ่มเงินในบัตรเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนแต่นโยบายนี้ก็เป็นฝั่งพรรคเพื่อไทยออกมาวิจารณ์ว่าจำนวนผู้ใช้บัตรคนจนก็สะท้อนถึงตัวเลขผู้ยากไร้ในประเทศที่กำลังเพิ่มขึ้นในยุคการบริหารของพลเอกประยุทธ์ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ประกาศชัดเจนต่ออนาคตทางการเมืองที่เหลืออีกเพียงสองปีก็มาจากสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้ทำให้พลเอกประยุทธ์ใช้โอกาสนี้ประกาศคำสัญญาจะเร่งพลิกโฉมประเทศไทยให้ดีขึ้นภายในสองปีหากได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง ทำให้หลายฝ่ายก็จับตาว่าหากพลเอกประยุทธ์พ้นวาระสองปีไปแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติจะเดินต่อไปอย่างไรและมีผู้นำคนใหม่มาเทียบเท่าความนิยมของพลเอกประยุทธ์ได้หรือไม่ ทำให้ที่ผ่านมามีประเด็นสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้คือการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญจากความเคลื่อนไหวของสวที่ออกมาส่งสัญญาณปลดล็อกวาระนายกแปดปีไม่ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งก็ตามการโยนหินถามทางที่เกิดขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในอนาคตอาจมีการแก้กติกาเพื่อเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์กลับมาสู่การเมืองได้มากกว่าสิบปีด้วยหรือไม่แต่ก่อนที่จะไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญก็มีด่านแรกของพรรครวมไทยสร้างชาติต้องเดินหน้ากวาดสสหลังการเลือกตั้งให้ได้มากที่สุดเพื่อไปสู่สมการตั้งรัฐบาลแล้วผลักดันพลเอกประยุทธ์ไปเป็นนายกอีกสมัย แต่หลังจากนั้นหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระปลดล็อกแปดปีมีส่วนเอื้อไปถึงพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งต่อการอยู่ในตำแหน่งมากกว่าแปดปีก็ถือเป็นประเด็นล่อแหลมทางการเมืองที่กลุ่มต่อต้านพร้อมจะออกมาคัดค้านได้ทุกเมื่อ